สวัสดีครับ ชาว FPSThailand ทุกท่านครับ วันนี้พี่แว่นกับ Point Blank นะครับผมจะพามาดูไอเทม จี อาร์ เอส สอง จี อาร์ เอส ก็คือ Garena Red Series นะครับผมซึ่งซีรีส์แรกเนี่ยขายดิบขายดีแล้วก็สวยงามมากนะครับผมเพราะว่าด้วยตัวไอเทมซีรีส์นั้นก็จะเป็นสีแดงสวยงามนะครับผมตอนนี้ฮะทาง Point Blank เนี่ยทำมาใหม่ฮะเป็น จี อาร์ เอส ทู หรือว่า Garena Red Series ทู นั่นเองไอเทม ห้า ชิ้น ห้า แบบฮะมีอะไรบ้างฮะเดี๋ยวแว่นขอดูหน่อยนะฮะนี่ฮะมี เอ ยู จี เอ สาม นะครับผมมี Crisper V มี Cheytac เอ็ม สองร้อย มีมีดที่ชื่อว่า Bone Knife นะครับผมแล้วก็มีหน้ากากนะฮะหน้ากาก จี อาร์ เอส ทู นะฮะเดี๋ยวไปดูในเกมกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไง มาดูนี่ฮะมันจะมีอยู่ ห้า ชิ้นนะครับผมนั่นคือมี เอ ยู จี เอ สาม จี อาร์ เอส ทู นี่ฮะผม stat นะเราสวยงามนะผมถัดมาก็จะเป็น Crisper V นี่ Crisper V สวยงาม มีเซตแรกมันมีอะไรครับมี Bone Knife ครับนี่ครับ Bone Knife จี อาร์ เอส ทู สวยงามสีขาวมีลายแดงนิดหน่อยถัดมาฮะก็จะเป็น Cheytac เอ็ม สองร้อย นะฮะแล้วก็สุดท้ายนะฮะก็จะเป็นหน้ากากครับนี่หน้ากากเนี่ยดูชัดๆเลยฮะนี่พี่แว่นใส่เทียบกับอ่า พี บี สองพันสิบสามฮะหน้ากากที่ดีที่สุดนะ stat ตรงซ้ายซ้ายมือเนี่ยครับผมนี่พี่แว่นเอาเมาส์วงๆอยู่เนี่ยไม่เปลี่ยนเลยนะฮะก็คือเหมือนกันนี่ฮะนี่ฮะสำหรับหน้ากากอ่า จี อาร์ เอส ทู ถือว่าเป็นหน้ากากที่ stat ดีที่สุดณตอนนี้นะฮะโอเคใส่ไว้เลยแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวไปหาหาห้องยิงดีกว่ายิง เอ ยู จี ก่อนนะครับผมหาห้องไกลๆ <laughs> มาลองดูนี่ฮะนี่คือ เอ ยู จี นะผม เอ ยู จี ปึ๊บนี่อ้าวชิบหายยิงหัวกูซะใจเย็น <laughs> โอ้โหโหแม่งเอาสไนสองเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวกูเอาเชนเทคออกมาใจเย็นเอาใช่ไหม <laughs> โอ้โอ้ อือหือ ทนไม่ไหวมึงใช้กันทั้งแมป ซูมก็ซูมได้ ขั้นเดียวนะฮะ ตายตายทะลุสโมกไปเฮ้ยไหนไหนไหน ไอ้สัส ไหนไหนไหน อ่าเปิดมุมนะกูเนี่ย ตาย ตายมึงจะเอาใช่ไหมมึงจะเอาใช่ไหม เอาใช่ไหม เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน คิสบ้างครับคิส โอ้แมปนี้นี่คุ้มครับ ได้ลองทุกปืนกับคนจริง คิสก็ โอ้โหใจเย็นนะโอ้โห ยังไม่ได้แยกปืนเลยครับมันวิ่งมาชาร์จ ก่อนนะ นี่คือ คิส Super V จี ไอ เอส ทู โอ้โหยิงไล่หลังพี่มาละ ตายสัตว์ ตายเป้าโคตรนิ่ง อ๋อ ไม่ชอด มีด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  อีกนิดเดียวมึงก็ยิงกู
Double kill. Triple kill.
ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น headshot เออ โอเคครับพอหอมปากหอมคอ โอ้โหโอ้โห โอ้โห ไปใหม่ไปใหม่ เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมซึ่งถ้าให้พี่แว่น test แบบเอออันปืนอันไหนดีกว่านู่นนี่นั่น test แบบ damage เนี้ยก็น่าจะลำบากพี่แว่นอยู่นะครับเพราะแว่นเล่นไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่แต่เอามาเอามาโชว์ให้ดูว่าไอ้ปืนนี้หน้าตามันเป็นยังไงนู่นนี่นั่นน่ะทีเด็ดไฮไลท์ของเซตนี้อยู่ที่หน้ากากฮะเพราะว่ามันเป็นหน้ากากที่ค่า status ดีที่สุดในเกม ซึ่งตอนนี้หน้ากากที่ดีที่สุดมีอยู่สองอันนะครับนะครับผมก็คือหน้ากาก พี บี ไอ ซี สองพันสิบสาม กับไอตัวนี้แหละฮะ จี อาร์ จี ไอ เอ้ยตุ้ย Garena Red Series GRS สอง นี่แหละฮะ ก็คือ stat นี่เท่ากันเลย ผมเรียกได้ว่าเป็นหน้ากากที่ดีที่สุดในเกมณตอนนี้ผมใครที่สนใจก็สามารถหาซื้อได้นะผมทางทีมงาน Point Blank เนี่ยเขาจะปล่อยปล่อยไอเทมออกไปเป็นทีละลอกละลอกละลอกนะครับผมก็ถ้าถึงถึงวันไหนที่ไอเทมวางขายแล้วถูกใจไหนก็หาซื้อจับจองกันได้นะครับผมโอเค วันนี้พี่แว่นกับ Point Blank ครับ กับปืนที่มีชื่อเซตว่า จี อาร์ เอส ทู หรือว่า Garena Red Series ทู ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Going back. Uh, she's a beast. I call her karma. She'll eat your heart out like Jeffrey.